การซื้อสินค้าเข้า ผมยกตัวอย่างของตัวน้ำมันเครื่อง PT ปตท 5W30 ตอนนี้ต้นทุนยังเป็น0อยู่ สต็อกก็เป็น0การซื้อเข้ามาที่ซื้อสินค้าครับ เริ่มต้นเรามาคลิกแว่นขยายเพื่อเลือกซัพพลายเออร์กัน ตรงนี้ก็ใส่ เลขที่บิลซื้อเข้ามา อันนี้คนซื้อมักจะไม่ค่อยมีของในมือมีแต่บิล เราก็ใช้การค้นเอานะครับ เมื่อกี้เป็น 5W30-30 ผมค้น สังเคราะห์แท้ตัวนี้ ยกตัวอย่างซื้อเข้ามาที่ 10 แกลลอน ตรงนี้ที่มีปุ๊บเนี่ยจะเห็นว่าตรงนี้มีตัวเลข 2 ชุดขึ้นมา 00 นี่คือยังไม่มีต้นทุนโผล่อันนี้คือราคาขาย 900 นี่ 900 ที่ราคาหน้าร้านนะครับ ซื้อเข้ามา 10 คราวนี้ซื้อเข้ามาที่ต้นทุนอยู่ที่ ผมสมมุติว่าอยู่ที่ 700 บาท เรียบร้อย สมมติให้เป็นเงินเชื่อ 30 วัน บันทึกเสร็จเรียบร้อย กลับไปดูตัว น้ำมันเครื่องเมื่อกี้ครับ สต็อกเข้ามาแล้ว 10 ต้นทุนเข้ามา 700 บาท ขอทำซ้ำอีกทีนะครับ ให้เห็นภาพเวลาที่ซื้ออีกรอบหนึ่งเป็นยังไง ซื้อจากอันนี้บ้าง คราวนี้จะเห็นไหมครับจางๆคือ 700 คือต้นทุน เอาใหม่ ซื้อเข้ามาที่ 50 แกลลอน ได้มาที่ 600 บาท เรียบร้อยเป็นเงินสด บันทึก มาดูผลลัพธ์ที่ตรงสินค้าตรงนี้กัน น้ำมันเครื่องนะครับ ต้นทุนจะถูกเป็นถัวเฉลี่ยแบบนี้ เอเวอเรสขึ้นมาเลยนะครับแบบนี้ครับ สต็อกก็เข้ามาเรียบร้อย สต็อกจะมีตัว stock card เอาไว้คอยตรวจสอบควบคุมกัน ซื้อเข้าครั้งที่ 1 ตรงนี้ ครั้งที่ 2 ตรงนี้นะครับ